เนื่องจากประเทศไทยอยู่ในช่วงการขยายตัวทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีการใช้พลังงานเป็นจำนวนมาก และภาคอุตสาหกรรมยังคงเป็นภาคธุรกิจที่มีการใช้พลังงานสูงสุด ดังนั้น การอนุรักษ์พลังงานในภาคอุตสาหกรรม จึงเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องตระหนัก และให้ความสำคัญถึงการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ระบบน้ำเย็นมีการใช้พลังงานประมาณ 40-80% ขึ้นอยู่กับประเภทอุตสาหกรรมของการใช้พลังงานทั้งหมดในโรงงาน เช่น อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ อุตสาหกรรมอาหาร การใช้พลังงานในระบบน้ำเย็น โรงงานจำนวนไม่น้อย ยังคงละเลยใช้งานระบบน้ำเย็นอย่างไม่มีประสิทธิภาพ หรือมองข้ามการบำรุงรักษา หรือปัจจัยต่างๆ ที่มีผลต่อประสิทธิภาพของระบบน้ำเย็น ระบบน้ำเย็นแบบอัดไอที่ใช้มากในโรงงานอุตสาหกรรม สามารถแบ่งตามการระบายความร้อนได้เป็น 2 ระบบ คือ ระบบน้ำเย็นแบบอัดไอระบายความร้อนด้วยน้ำ ระบบน้ำเย็นแบบอัดไอระบายความร้อนด้วยอากาศ หรือ Air Cool Condenser ระบบน้ำเย็นแบบอัดไอระบายความร้อนด้วยน้ำ ซึ่งประกอบด้วยอุปกรณ์ต่างๆ ดังนี้ เครื่องผลิตน้ำเย็นหรือ Chiller เป็นต้นกำลังของระบบในการผลิตน้ำเย็น โดยมีอุปกรณ์ภายในประกอบไปด้วย คอมเพรสเซอร์ คอนเดนเซอร์ เครื่องระเหยหรือ Evaporator และวาล์วลดความดันหรือ Expansion Valve 2. ปั๊มน้ำเย็นหรือ Chill Water Pump 3. เครื่องส่งลมเย็นหรือ AHU FCU 4. ปั๊มน้ำ Condensing หรือ Condensing Pump 5. เครื่องระบายความร้อนด้วยน้ำ มีด้วยกัน 2 แบบ คือ หอผึ่งเย็น หรือ Cooling Tower Evaporative Condenser ระบบน้ำเย็นแบบอัดไอระบายความร้อนด้วยอากาศ หรือ Air Cool Condenser เป็นระบบที่มีการระบายความร้อนของระบบด้วยอากาศ หรือ Air Cool ซึ่งระบบมีประสิทธิภาพในการระบายความร้อนที่ต่ำกว่าการระบายความร้อนด้วยน้ำ หรือ Water Cool
การอนุรักษ์พลังงานในระบบน้ำเย็นมิได้มีแต่เพียงการเลือกเครื่องผลิตน้ำเย็นที่มีประสิทธิภาพเท่านั้น แต่มีปัจจัยอื่นที่มีผลต่อประสิทธิภาพระบบที่จำเป็นต้องควบคุม เพื่อให้ระบบมีการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพอยู่เสมอ โดยมีปัจจัยต่างๆ ดังนี้ ปัจจัยที่ 1 ประสิทธิภาพเครื่องผลิตน้ำเย็น คือค่าตันความเย็นต่อกิโลวัตต์ ควรมีค่ามากกว่า 80% เมื่อเทียบกับประสิทธิภาพเครื่องผลิตน้ำเย็นประเภทต่างๆ ในการวัดประสิทธิภาพเครื่องผลิตน้ำเย็นมีขั้นตอนดังนี้ 1. ติดตั้งเครื่อง Ultrasonic Flow Meter วัดอัตราการไหลน้ำเย็น 2. ตั้งค่าน้ำเย็นด้านออกที่ 45 องศาฟาเรนไฮต์ 3. เพิ่มภาระโดยการเปิด AHU และเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อน ให้อุณหภูมิน้ำเย็นด้านกลับได้ 55 องศาฟาเรนไฮต์หรือเต็มกำลังพิกัดของมอเตอร์ 4. วัดกำลังไฟฟ้าที่เครื่องผลิตน้ำเย็นใช้ 5. คำนวณความเย็นที่ผลิตได้ จากสูตร CWE หรือ Chill Water Energy เท่ากับ 500 คูณ FC คูณ วงเล็บเปิด TR ลบ TC วงเล็บปิด หารด้วย 12,000 FC คืออัตราการไหลของน้ำเย็นที่วัดได้ หน่วยเป็นแกลลอนต่อนาที TR คืออุณหภูมิน้ำเย็นด้านกลับเข้าเครื่อง หน่วยเป็นองศาฟาเรนไฮต์ TC คืออุณหภูมิน้ำเย็นที่ออกจากเครื่อง หน่วยเป็นองศาฟาเรนไฮต์ 6. คำนวณประสิทธิภาพเครื่องผลิตน้ำเย็น Efficiency เท่ากับ CWE หารด้วย PW PW คือกำลังไฟฟ้าที่วัดได้ หน่วยเป็นกิโลวัตต์ 7. นำค่าที่ได้จากการคำนวณไปเปรียบเทียบกับตารางประสิทธิภาพพลังงานเครื่องผลิตน้ำเย็นประเภทต่างๆ ซึ่งควรได้มากกว่า 80% ถ้าในกรณีที่ผลการประเมินไม่ผ่าน แนวทางแก้ไขคือ ตรวจสอบการเปลี่ยนอะไหล่ตามเวลาหรือไม่ หากไม่ได้ทำการเปลี่ยนตามเวลา มีโอกาสที่อะไหล่บางส่วนอาจสึกหรอ ตรวจสอบปริมาณสารทำความเย็นเต็มหรือไม่ ตรวจสอบความสะอาดของ Evaporator ตรวจสอบความสะอาดของ Condenser หรือเปลี่ยนเครื่องผลิตน้ำเย็นที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า ปัจจัยที่ 2 ห้องปรับอากาศตั้งค่าอุณหภูมิควบคุมไม่ต่ำกว่า 24 องศาเซลเซียส หรือตามความต้องการของกระบวนการ การตั้งอุณหภูมิและความชื้นห้องที่ต้องการปรับอากาศ เป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดค่าอุณหภูมิน้ำเย็น และมีผลต่อประสิทธิภาพเครื่องผลิตน้ำเย็น การปรับตั้งอุณหภูมิที่ต้องการปรับอากาศเพิ่มขึ้น 1 องศาเซลเซียส มีผลให้เครื่องผลิตน้ำเย็นมีประสิทธิภาพสูงขึ้นประมาณ 4% ปัจจัยที่ 3 ค่าตั้งอุณหภูมิน้ำเย็นที่เครื่องผลิตน้ำเย็นไม่ต่ำกว่า 50 องศาฟาเรนไฮต์หรือ 10 องศาเซลเซียส หรือต่ำกว่าอุณหภูมิจุดน้ำค้างของห้องปรับอากาศไม่เกิน 5 องศาฟาเรนไฮต์หรือ 2.7 องศาเซลเซียส การตั้งอุณหภูมิน้ำเย็นเป็นปัจจัยที่มีผลต่อความดัน และอุณหภูมิสารทำความเย็นด้าน Evaporator การตั้งค่าอุณหภูมิน้ำเย็นสูงขึ้น ก็ทำให้ความดันสารทำความเย็นสูงขึ้น ซึ่งจะทำให้เครื่องผลิตน้ำเย็นประหยัดพลังงานขึ้น จึงแนะนำค่าตั้งอุณหภูมิน้ำเย็นให้ต่ำกว่าอุณหภูมิจุดน้ำค้าง หรือ Dew Point ของห้องปรับอากาศไม่เกิน 5 องศาฟาเรนไฮต์หรือ 2.7 องศาเซลเซียส ถ้าตั้งค่าอุณหภูมิน้ำเย็นตามเกณฑ์แล้ว พบว่าห้องปรับอากาศบางห้องไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ตามค่าที่ตั้งไว้ แนวทางแก้ไขคือ ตรวจสอบหรือแก้ไขอัตราการไหลของอากาศ และน้ำเข้าเครื่องส่งลมเย็น หรือ AHU หรือเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อน เปลี่ยนหรือเพิ่มเครื่องส่งลมเย็น ทำความสะอาดหรือเปลี่ยน strainer เครื่องส่งลมเย็น ตรวจสอบหรือเปลี่ยนฉนวนหุ้มท่อส่งน้ำเย็น ปัจจัยที่ 4 อุณหภูมิสารทำความเย็นด้าน Evaporator ควรต่ำกว่าอุณหภูมิน้ำเย็นที่ผลิตไม่เกิน 4 องศาฟาเรนไฮต์หรือ 2.2 องศาเซลเซียส การเพิ่มอุณหภูมิและความดันด้าน Evaporator จะทำให้การใช้พลังงานของคอมเพรสเซอร์ลดลง ซึ่งอุณหภูมิและความดันด้าน Evaporator ขึ้นกับอุณหภูมิน้ำเย็นที่ผลิต และอุณหภูมิห้องที่ต้องการปรับอากาศ ดังกล่าวก่อนหน้านี้ การเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิสารทำความเย็นทุก 1 องศาเซลเซียส มีผลให้เครื่องผลิตน้ำเย็นมีประสิทธิภาพสูงขึ้นประมาณ 4% ถ้าค่าความแตกต่างของอุณหภูมิสารทำความเย็นด้าน Evaporator กับค่าอุณหภูมิน้ำเย็นไม่ได้ตามเกณฑ์ แนวทางแก้ไขคือ 1. ตรวจสอบการทำงานของวาล์วลดความดันของเครื่องผลิตน้ำเย็น 2. ทำความสะอาดหรือเปลี่ยน Evaporator ปัจจัยที่ 5 ค่าอุณหภูมิน้ำเย็นก่อนเข้า AHU FCU หรือ Heat Exchanger สูงกว่าที่ออกจากเครื่องผลิตน้ำเย็นไม่เกิน 2 องศาฟาเรนไฮต์หรือ 1.1 องศาเซลเซียส การสูญเสียความเย็นผ่านพื้นผิวท่อ คือการรั่วไหลความเย็นของระบบท่อส่ง บ่งบอกถึงประสิทธิภาพการหุ้มฉนวนท่อส่งน้ำเย็นทุกๆ 1 องศาฟาเรนไฮต์ที่สูงขึ้นของอุณหภูมิน้ำเย็นในระบบท่อส่งน้ำเย็น คือพลังงานที่สูญเสียถึง 10% ที่เครื่องผลิตน้ำเย็น ดังนั้นโรงงานควรตรวจสอบค่าอุณหภูมิน้ำเย็นก่อนเข้า AHU หรือ Heat Exchanger ทุกเครื่อง เทียบกับอุณหภูมิน้ำเย็นที่ผลิตเป็นประจำ ถ้าหากไม่ผ่านเกณฑ์ แนวทางแก้ไขคือ เปลี่ยนฉนวนหุ้มท่อน้ำเย็น ปัจจัยที่ 6 การระบายความร้อนของระบบน้ำเย็น สามารถแบ่งระบบการระบายความร้อนได้ดังนี้ 1. ระบบระบายความร้อนด้วยหอผึ่งเย็น 2. ระบบระบายความร้อนด้วย Evaporative Condenser 3. ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศ ปัจจัยที่ 6.1 สำหรับระบบระบายความร้อนด้วยหอผึ่งเย็น มีปัจจัยย่อย 2 ปัจจัย ดังนี้ ปัจจัยที่ 6.1.1 อุณหภูมิน้ำที่ออกจากหอผึ่งเย็น และก่อนเข้าเครื่องผลิตน้ำเย็น ควรมีอุณหภูมิสูงกว่าอุณหภูมิกระเปาะเปียก บริเวณหอผึ่งเย็นไม่เกิน 6 องศาฟาเรนไฮต์หรือ 3.3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิน้ำที่ออกจากหอผึ่งเย็น เป็นปัจจัยที่มีผลต่ออุณหภูมิสารทำความเย็นด้าน condensing การลดลงของอุณหภูมิน้ำที่ออกจากหอผึ่งเย็นทุกๆ 1 องศาเซลเซียส มีผลให้เครื่องผลิตน้ำเย็นมีประสิทธิภาพสูงขึ้นประมาณ 3% ดังนั้นโรงงานควรตรวจสอบอุณหภูมิน้ำหอผึ่งเย็น เทียบกับอุณหภูมิกระเปาะเปียกเป็นประจำ ถ้าไม่ผ่านเกณฑ์ แนวทางแก้ไขคือ ล้างทำความสะอาดหรือเปลี่ยน filler หอผึ่งเย็น ตรวจสอบปรับตั้งเปลี่ยน sprinkler head ตรวจสอบปรับตั้งเปลี่ยน sprinkler pipe ตรวจสอบอัตราการไหลของอากาศ เปลี่ยน cooling tower ปัจจัยที่ 6.1.2 อุณหภูมิสารทำความเย็นด้าน condensing สูงกว่าอุณหภูมิน้ำหอผึ่งเย็นที่เข้าคอนเดนเซอร์ ไม่เกิน 16 องศาฟาเรนไฮต์หรือ 8.8 องศาเซลเซียส ประสิทธิภาพการแลกเปลี่ยนความร้อนของคอนเดนเซอร์มีผลต่ออุณหภูมิสารทำความเย็นด้าน condensing และประสิทธิภาพเครื่องผลิตน้ำเย็น ถ้าประสิทธิภาพการแลกเปลี่ยนความร้อนของคอนเดนเซอร์ไม่ผ่านเกณฑ์ แนวทางแก้ไขคือ ล้าง ทำความสะอาด หรือเปลี่ยนคอนเดนเซอร์ ปัจจัยที่ 6.2 สำหรับระบบน้ำเย็นที่ระบายความร้อนด้วย evaporative condenser แนะนำดังนี้ อุณหภูมิสารทำความเย็นด้าน condensing สูงกว่าอุณหภูมิกระเปาะเปียกบริเวณ evaporative condenser ไม่เกิน 16 องศาฟาเรนไฮต์หรือ 8.8 องศาเซลเซียส Evaporative condenser เป็นระบบระบายความร้อนที่นำน้ำที่ผ่านการระเหย เข้าแลกเปลี่ยนความร้อนกับสารทำความเย็นด้านคอนเดนเซอร์ในทันทีทำให้ประสิทธิภาพการระบายความร้อนสูง แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าประสิทธิภาพการระบายความร้อนของ evaporative condenser ไม่ผ่านเกณฑ์ แนวทางแก้ไขคือทำความสะอาด evaporative condenser ตรวจสอบอัตราการไหลของอากาศ ปัจจัยที่ 6.3 สำหรับระบบน้ำเย็นที่ระบายความร้อนด้วยอากาศ แนะนำดังนี้ อุณหภูมิสารทำความเย็นด้าน condensing สูงกว่าอุณหภูมิอากาศโดยรอบไม่เกิน 18 องศาฟาเรนไฮต์หรือ 10 องศาเซลเซียส การระบายความร้อนออกจากสารทำความเย็นด้านคอนเดนเซอร์จะใช้อากาศดูดหรือเป่าไปยังขดท่อความร้อน ซึ่งความสามารถในการลดอุณหภูมิและความดันสารทำความเย็น ต่ำกว่าระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ ขอให้ทางโรงงานพิจารณาเปลี่ยนเป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ แต่ถ้าโรงงานใช้ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศ และประสิทธิภาพการระบายความร้อนไม่ผ่านเกณฑ์ แนวทางแก้ไขคือทำความสะอาดแผงระบายความร้อน และตรวจสอบอัตราการไหลของอากาศ สำหรับปัจจัยต่างๆ ที่มีผลต่อประสิทธิภาพการใช้พลังงานในระบบน้ำเย็น ทางโรงงานควรทำการตรวจวัดเป็นประจำ และเก็บบันทึกข้อมูลต่างๆ ไว้ในแบบฟอร์ม เพื่อวินิจฉัยภาพรวมระบบน้ำเย็น และใช้ในการวางแผนมาตรการแก้ไข หากไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ
ระบบน้ำเย็นนั้นไม่ใช่เพียงแค่การเลือกเครื่องผลิตน้ำเย็นที่มีประสิทธิภาพเท่านั้น แต่ยังมีปัจจัยอื่นที่ต้องดูแลรักษาและเอาใจใส่ ซึ่งจะทำให้การใช้พลังงานระบบน้ำเย็นมีประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งนี้ก็เพื่อการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าและยั่งยืน